อ่ะมา
ของแพงค่ะของแพง
ค่ะ
ของแพงรายการผู้หญิงก็เลยอยากจะบอกว่าเราก็ทำเองใช้ง่ายได้ที่บ้านเราเองค่ะถ้าเรามีอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ
อื ม
ซึ่งไม่ต้องตกใจอุปกรณ์หรือว่าส่วนผสมต่างๆ
ค่ะ
ที่เดี๋ยวจะบอกต่อไปเนี่ยมันหาซื้อได้ที่ร้านเคมีภัณฑ์เครื่องสำอาง
ค่ะ
ร้านไหนเขาก็มีขาย เอาครีมอาบน้ำสมุนไพรก่อนไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครีมอาบน้ำสมุนไพรวันนี้เราจะทำครีมอาบน้ำสมุนไพรจากมะขาม
อืม
อืม
น้ำมะขามนี่เวลาจะทำทีหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ต้มน้ำมะขามทีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพวกอุปกรณ์เคมีต่างๆเนี่ยเราซื้อไว้ครั้งเดียวเลย
ค่ะ
เออ
ต้นทุนอยู่ที่ 400 บาทค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
มีหัวสบู่ หัวสบู่ก็คือสารชำระล้างนั่นเองนะคะ หัวสบู่ก็คือตรงนี้นะคะ
อืมอ่ะ
แล้วก็มีผงขมิ้นนะคะผงขมิ้นนะคะผงขมิ้นนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
MD MD นี่คือสารทำให้ข้นและเหนียว
อ๋อ
อื ม
สารทำให้ข้นและเหนียวคือ MD นะคะ
ค่ะ
กลีเซอรีนกลีเซอรีนก็จะทำให้ชุ่มชื้น
ค่ะ
มีน้ำหอมนิดนึง เพราะว่าจริงๆ แล้วส่วนผสมเหล่านี้เนี่ยเวลาทำออกมาแล้วมันจะไม่มีกลิ่นนะคะ
ค่ะ
มีสารกันบูดจำเป็นต้องมีสารกันบูดค่ะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่ทำจาก มะขามหรือว่าพวก ธรรมชาติจำเป็นต้องมีสารกันบูดเดี๋ยวมันจะบูด
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็น้ำสมุนไพรอย่างน้ำมะขามนี่อันนี้น้ำสมุนไพรน้ำมะขามนะคะ
น้ำมะขาม
แล้วก็ผงมุก ผงมุกก็จะทำให้มันแบบว่ามีความเงางามอะไรเงี้ย วิธีทำง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่ เอา หัวสบู่นี่แหละค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงข้น
ค่ะ
เดี๋ยวปุ้ยจะหาผงข้นก่อนนะ
อ๋อ นี่พี่ปุ้ยผงข้น
ผงข้น หัวสบู่ใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปเลยนะคะ
ใส่ก่อนเหรอคะ
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ใส่เข้าไปเลย ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงข้น เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
อืม
ผงข้นนี่คือละลายน้ำแล้วเล็กน้อยนะคะ
ใส่ได้เลยเหรอคะ
ค่ะก็คนให้เข้ากันนะคะ
คน ค่อยๆใส่แล้วคน
นะผงข้นที่ละลายน้ำเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะช่วยให้ละลายดีขึ้นค่ะเสร็จแล้วก็เติม MD MD อย่างที่บอกก็คือทำให้ข้นและเหนียวขึ้นมาอีก
อ๋อค่ะ
อืม
MD นะแล้วก็กวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน คุณไก่ทำไปได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอันที่สำเร็จแล้วนะ
ค่ะ พี่นาช่วยจับขวด
กวน MD เสร็จแล้วก็เติมกลีเซอรีน
ค่ะ
อืม
เล็กๆนิดๆก็ กวนอย่างเงี้ยค่ะกวนไปเรื่อยๆเห็นไหมคะมันก็จะเริ่มข้น
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่า MD เนี่ยมันจะทำให้ข้นและเหนียว
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็
คือคนให้มันเข้ากันใช่ไหมพี่
ใช่คนให้มันเข้ากันตามสูตรแต่สูตรเนี่ยเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะเห็นไหมมันก็เริ่มข้นและเหนียวละ
ค่ะ
อืม
คล้ายๆกับครีมอาบน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็เติม
อืม
น้องจับให้อ่ะ
กลีเซอรีนกลีเซอรีนที่เติมเนี่ยมันทำให้ผิวชุ่มชื้น
อ่ะกลีเซอรีน
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเทคนิคของการใส่ต้องค่อยๆเททุกอย่างทีละนิดลงไปเหมือนทำราดหน้าค่ะค่อยๆเทแป้งลงไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นะ มันก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะแล้วก็เติมน้ำหอมเติมกันบูดกวนให้เข้ากันทีนี้เวลาเติมน้ำหอมเติมกันบูดเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มมีฟองละนะคะ
ค่ะ
นี่มีผงมุกมีสารเริ่มมีฟองแล้วทีนี้เราจะต้องรอให้ฟองมันยุบเพราะไม่งั้นเนี่ยฟองมันจะเยอะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ตึ้งโอ้โห
นี่คือสบู่สมุนไพรมะขามเอาไปดมได้นะ
อ่ะแม่ลองดิ
เท่านี้เอง
แล้วที่สำคัญก็คือว่าสบู่สมุนไพรมะขามสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
พี่นีน่า ค่ะ
หอม
หอมด้วย
เขาบอกว่าอาบปุ๊บเนี่ย มะขามช่วยอะไร ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ทำให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดลอกออกไปนะคะ
ผัดเซลล์ผิว เออ
ค่ะ
เออ
ทำง่ายๆเลย แต่ว่าถ้าทำไม่ทันหรือดูไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไปขอสูตรได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของครีมอาบน้ำสมุนไพรจากมะขาม
ค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะ
ต่อไปนะ
ค่ะ
ต่อไป
เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าจะทำมะขามทีนึงก็คือไปหามะขามมา ถ้าเป็นมะขามเก่าเก็บเนี่ยสีจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นมะขามใหม่สีจะอ่อน
อืม
แล้วมันจะไม่ได้สีเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เออ